มาเลเซียอนุมัติให้ค้นหาเครื่องบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ที่หายไปอีกครั้งนะทุกคน หลังจากที่เครื่องบิน Malaysia Airlines เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ สูญหายไปในปี สองพันสิบสี่ พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ สองร้อยสามสิบเก้า ชีวิต ตอนนี้รัฐบาลมาเลเซียไฟเขียวให้เริ่มค้นหาอีกรอบแล้ว โดยครั้งนี้จะเน้นไปที่พื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตรในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ บริษัท Ocean Infinity จากสหรัฐอเมริกา ผู้เชี่ยวชาญด้านการสำรวจทางทะเล จะเป็นคนนำทีมค้นหาด้วยเทคโนโลยีใต้น้ำสุดล้ำ ข้อตกลงสุดเจ๋ง คือไม่เจอไม่จ่าย ถ้า Ocean Infinity หาซากเครื่องบินเจอ พวกเขาจะได้รับเงินถึง เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทเลยนะ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีการค้นหาครั้งใหญ่มาแล้ว แต่ก็ยังไม่เจออะไรเลย หวังว่าการค้นหาครั้งใหม่นี้จะไขปริศนาการหายตัวไปของ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ และนำความสงบมาสู่ครอบครัวผู้สูญเสียได้สักทีนะทุกคน เป็นกำลังใจให้การค้นหาครั้งนี้สำเร็จด้วยกันนะ